สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ วันนี้อยู่ในห้องเรียนกับคุณครูน้ำตกนะคะ ห้องเรียนออนไลน์สไตล์ครูน้ำตกนะคะ ก็วันนี้จะเป็นในหนังสือวรรณคดีลำนำนะคะ เด็กๆเตรียมขึ้นมาได้เลยนะคะ ไปอยู่ที่บทที่ 5 นะคะศึกสายเลือด หลายๆคนน่าจะอ่านไว้ล่วงหน้าไว้แล้วใช่ไหมคะ ใครที่อ่านไว้แล้วดีมากๆเลยนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้อ่าน ให้เด็กๆไปทำการอ่านมาก่อนนะคะ อ่านเสร็จแล้วแล้วค่อยไปทำทักษะภาษากันนะคะ เนื้อหาค่อนข้างที่จะยาวนะคะ เพราะว่าในเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องศึกสายเลือดค่ะ แล้วก็ในเรื่องจะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของหนุมานใช่ไหมคะ มัจฉานุ ไมยราบ แล้วก็สุพรรณมัจฉานะคะ ยกมาบางตอนนะคะ จากบทละครเรื่องรามเกียรติ์นะคะ ตอนศึกไมยราบนั่นเองนะคะ ค่อนข้างจะยาว ตอนแรกคุณครูว่าจะชวนเด็กๆอ่านไปพร้อมๆกัน แต่มันยาวมากเลยนะคะ งั้นเด็กๆนะคะ คนไหนที่ยังไม่ได้อ่านกลับไปอ่านก่อนนะคะ ส่วนใครที่อ่านเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็มาเริ่มทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ นำทักษะภาษาขึ้นมานะคะ เปิดไปเลยหน้าที่ 89 นะคะ ต่อจาก ของ ชั่วโมงที่แล้ว ชั่วโมงที่แล้วนะคะ ไปทำพร้อมๆกันเลยค่ะ อ่านโจทย์ข้อที่1นะคะ ชาลีฝันนะคะ ชาลีคิดฝันอยากทำอะไร และได้แรงบันดาลใจจากสิ่งใดนะคะ จากที่เราอ่านกันมาแล้ว เราจะทราบได้เลยว่าชาลีเนี่ยเขาอยากสร้างเกมโดยที่ตัวละครในเกมของเขานะคะ จะเป็นตัวละครที่นำมาจากวรรณคดีไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนุมานนะคะ เป็นไมยราบ เป็นสุดสาคร เป็นพระอภัยมณี เป็นหลายๆอย่างที่อยู่ในวรรณคดีไทยนั่นเลยนะคะ ก็เราจะเห็นว่าเกมสมัยเนี้ย หน้าตาอะไรเอ่ยการแต่งกายเนี่ยจะมาทางจากฝั่งของยุโรปของอังกฤษของทางนู้นนะคะ ก็หน้าตาจะอินเตอร์หน่อยจะยังไม่ค่อยเห็นตัวละครไทยที่อยู่ในเกมเท่าไหร่นะคะ ชาลีเขาก็เลยมีความคิดว่าอยากจะทำนั่นเองนะคะ สร้างเกมคอมพิวเตอร์นะคะ เด็กๆเขียนลงไปเลยนะคะ สร้างคอมพิวเตอร์ที่มี ตัวละคร เป็นมีตัวละครเป็นอะไรคะ เป็นตัวละครที่ อยู่ในวรรณคดีไทยนั่นเองค่ะ ซึ่งวรรณคดีไทยเราเนี่ยมีตัวละครเยอะแยะมากมายนะคะ แต่ละตัวก็จะมีความเก่งความสามารถแตกต่างกันไปนะคะ แล้วโจทย์ถามว่าได้แรงบันดาลใจจากสิ่งใด นะคะ ชาลีได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรคะ ตอบคุณครูได้ไหมเอ่ย ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก กิจกรรมอะไรคะ ช่วยกันอ่านวานมาฟังนั่นเองค่ะ กิจกรรมนี้ก็จะจัดอยู่ที่โรงเรียนใช่ไหมคะ ก็จะมีตัวแทนเนาะที่เขาจะมาเล่ามาอ่านนะคะ แล้วก็จะมีเพื่อนๆมาล้อมวงฟังกันนั่นเอง ต่อไปค่ะในข้อที่2นะคะ เด็กๆเปิดทักษะภาษานะคะ ไปต่อเลยในหน้าที่ 90 นะคะ หน้าที่ 90 ค่ะ โจทย์ถามว่า ทำไมกิจกรรมช่วยกันอ่านวันมาฟังครั้งนี้จึงมีผู้นำเสนอเรื่อง2คน และทำไมจึงพูดว่าเราจะพาทุกท่านไปพบกับการสับประยุทธ์ครั้งยิ่งใหญ่ เพราะอะไรคะ เพราะว่า จะได้ช่วยกัน นำเสนอ แล้วก็เขาแบ่งหน้าที่ใช่ไหมคะ แบ่งหน้าที่กันอ่านนะคะ ก็คือแบ่งเป็นตัวละคร1ตัวคือเป็น มัจฉานุ มัจฉานุตัวนี้ก็คือเป็นลูกของใครคะ เด็กๆอ่านแล้ว มัจฉานุกับ หนุมานนะคะ มัจฉานุเป็นลูกของหนุมานนั่นเองค่ะ แต่ในเรื่องเนี่ยสองคนนี้ยังไม่รู้นะคะว่าเขามัจฉานุยังไม่รู้เนาะว่าเขาเป็นลูกของหนุมานนั่นเองนะคะ ส่วนสาเหตุที่พูดว่า เราจะพาทุกท่านไปพบกับการสับประยุทธ์ครั้งยิ่งใหญ่คือนะคะ เหตุผล คือ หมายถึงนะคะ หมายถึงการเป็นการต่อสู้ ที่ปะทะกันระหว่างหน้าที่ ระหว่างหน้าที่ ความรับผิดชอบ ความเข้าใจผิด การต่อสู้ระหว่าง คนที่มีสายเลือดเดียวกันนั่นเองค่ะ อันนี้คือ แนวทางในการตอบข้อที่2นะคะ เด็กๆก็สามารถตอบได้ประมาณนี้หรือเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะคะ ต่อไปในข้อที่3ค่ะ มายาราบทำอย่างไรจึงได้ตัวพระรามไปกักขังไว้ที่เมืองบาดาล ถ้านักเรียนเป็นมายาราบจะใช้วิธีการอันเดียวหรือไม่ จะใช้วิธีเดียวกันหรือไม่ หรือวิธีการใดดีกว่า เขาทำยังไงคะ ตอบคำถามแรกก่อน เขา ใช้อุบายนะคะ หลอกให้ทหารวานรของพระราม เข้าใจผิด จากนั้นใช้ยาเป่า สะกดให้ทหารทั้งกอง เป็นยังไงคะ หลับไหลนั่นเองค่ะ แล้วเข้าไปอุ้มพระรามจากปากหนุมาน พาลงไปกักขังไว้ ที่เมืองบาดาล อีกคำถามหนึ่งเขาบอกว่าถ้าเราเป็นมายาราบเราจะใช้วิธีเดียวกันไหมหรือวิธีการใดดีกว่า ถ้าเป็นครูนะคะ ครูก็จะใช้วิธีเดียวกันนะคะ เพราะว่าทำให้ ทหารหลับไหลก่อน แล้วก็จะลักพาตัวได้ง่ายนั่นเองนะคะ ตอบว่าใช้วิธีเดียวกัน ถ้าเด็กๆไม่เห็นด้วยก็บอกมานะคะ ว่าเด็กๆจะใช้วิธีการใดถึงจะดีกว่านั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่4นะคะ นักเรียนชอบใครระหว่างหนุมาน <laughs> เอาใหม่ นักเรียนชอบใครระหว่างหนุมานและมัจฉานุนะคะ บอกเหตุผลมาด้วย ชอบใครตอบไปเลยนะคะ ส่วนคุณครูชอบ มัจฉานุค่ะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีความ แบบเขาเรียกว่าอะไร ทำตามหน้าที่ของตนเองนะคะ ทั้งความเป็นลูกที่มีพ่อเป็นหนุมาน ก็คือกตัญญูต่อพ่อแท้แล้วก็พ่อเลี้ยงนะคะ พ่อเลี้ยงก็คือ มายราบนั่นเองนะคะ เด็กๆ เด็กก็ตอบไปเนาะว่าชอบใครแล้วก็บอกเหตุผลด้วยนะคะ ต่อไปค่ะข้อที่ 5 ทำไมมัจฉานุกับหนุมานจึงต่อสู้กันและใครเป็นผู้ชนะนะคะ เพราะเหตุใด ทำไมเขาถึงต่อสู้กันคะ เพราะมัจฉานุคิดว่าหนุมานเป็น ศัตรูชอชิงอยู่ไหนเอ่ย เพราะมัจฉานุ คิดว่า หนุมาน เป็นศัตรูค่ะ ที่รุกล้ำเข้ามาเขต ที่ตนเองเป็นผู้รับผิดชอบ นะคะ แล้วการต่อสู้เนี่ยใครเป็นผู้ชนะคะเด็กๆที่เราอ่านจบมาใครเป็นผู้ชนะคะการต่อสู้ครั้งนี้ ไม่มีใครเป็นผู้ชนะนะคะ ไม่มีใครเป็นฝ่ายแพ้ไม่มีใครเป็นฝ่ายชนะเลย อันนี้คือข้อที่5นะคะแนวทางในการตอบประมาณนี้ต่อไปในข้อที่6ค่ะมัจฉานุกับหนุมานต่อสู้กันทำให้รู้ความจริงในเรื่องใดและมีการพิสูจน์อย่างไรทำให้มัจฉานุเชื่อ การต่อสู้ครั้งนี้ทำให้มัจฉานุ รู้ว่าตัวเองเป็นลูกของหนุมานกับนางสุวรรณมัจฉานั่นเองค่ะ มัจฉานุเป็นลูกของ หนุมาน กับนางสุวรรณมัจฉา แล้วเขามีการพิสูจน์อย่างไรคะทำให้มัจฉานุเชื่อ เขาพิสูจน์ยังไงคะเด็กๆเขาพิสูจน์โดยให้หนุมาน พิสูจน์โดย ให้หนุมาน หาว ออกมาแล้วกลายเป็นดาวเป็นเดือนนั่นเองค่ะ หนุมานก็เลยรู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นลูกของ มัจฉานุ ไม่ใช่ให้หนุมานหาวนะคะให้มัจฉานุ หาวเป็นดาวเป็นเดือนนั่นเองค่ะมัจฉานุก็เลยรู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นลูกของหนุมานกับนางสุวรรณมัจฉานั่นเองค่ะต่อไปข้อที่7ค่ะมัจฉานุมีคุณลักษณะที่ดีเรื่องใดบ้างมาดูไปเป็นข้อๆนะคะ มีความกตัญญูนี่ อันนี้โดดเด่นมากเลยนะคะ ซึ่งกตัญญูต่อทั้งคนที่เป็นพ่อแท้ นะคะ แล้วก็พ่อบุญธรรมนั่นเอง แล้วก็มีคุณลักษณะอะไรอีกคะที่โดดเด่น มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่มากๆนะคะ อีกเหตุผลหนึ่งอะไรดีเอ่ย เป็นคนที่ช่างสังเกตนะคะ ไม่หลงเชื่อใครง่ายๆ อันนี้ก็เป็นคุณลักษณะที่ดีนะคะของมัจฉานุ ซึ่งเด็กๆควรจะมีคุณลักษณะที่ดีเหมือนมัจฉานุด้วยนะคะ ทั้งความกตัญญูนะคะ ความรับผิดชอบ แล้วก็เป็นคนที่ไม่หลงเชื่อใครง่ายๆนั่นเองค่ะ ข้อที่8นะคะ นักเรียนได้รับข้อคิดจากเรื่องที่อ่านอย่างไรบ้าง ได้ข้อคิดอะไรบ้างคะ อันดับเลยต้องเป็นคนที่รู้จักวางแผนนะคะ ก่อนลงมือทำ ได้ข้อคิดอะไรอีกคะ เราก็จะได้ข้อคิดหลายๆข้อนะคะ รู้จักเป็นคน ช่างสังเกตนะคะ ไม่หลงเชื่ออะไรง่ายๆ แล้วก็อีกข้อคิดหนึ่งก็คือต้อง เป็นคนที่รอบคอบนะคะ เพื่อ แก้ปัญหาที่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ โอเค อันนี้ก็คือแนวทางนะคะ ถ้าเด็กได้รับข้อคิดที่นอกเหนือจากแนวทางที่คุณครูให้ไปก็สามารถเพิ่มเติมได้เลยนะคะ วันนี้นะคะให้เด็กๆทำถึงแค่หน้าที่ 91 ถึงข้อที่ 8 ย่อยตรงนี้ก็พอนะคะ ส่วน เอ๊ะ งั้นมาทำด้านล่างเลยก็ได้ค่ะ ทำอีกนิดนึงนะคะ ให้มันจบในหน้าที่ 91 เนาะ เติมตัวอักษรในช่องว่างนะคะ ให้เป็นคำที่มีความหมายค่ะ มียอยักษ์ออ่างยอยักษ์เขาขีดด้านหน้าแสดงว่าเราต้องเติมอะไรลงไปด้านหน้าคะ คำนี้น่าจะเป็นคำว่าอะไรเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก ทยอยนะคะ ใส่ทอทหารเข้าไปนะคะ ทยอยไม่มีสระอะนะคะ ต่อไปอันนี้ค่ะ มีคำว่าตะมาให้ ตะอะไรคะ ตะกละนะคะ ตะกละ ตะกะก็คือมุมมามนะคะ กินเยอะนะคะ ต่อไปอันนี้กีอะไรคะ กีอะไรคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ กีตาร์นั่นเองค่ะ มีใครชอบเล่นกีตาร์ไหมคะ ต่อไปค่ะ พิอะไร สออูสู แล้วก็พิอะไร มันมีคำว่าพิอะไรบ้างคะนักเรียนขา พิสูจน์ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะคำนี้รัง รังอะไรคะ รังเกียจนะคะ รังเกียจเขียนแบบนี้นะคะ ส่วนคำว่าเกลียด เกลียดจะเป็นเขียนอีกแบบหนึ่ง ถ้าเกียรตินี้จะเป็นรังเกียจ ส่วนอันนี้อะไรมาเติมดีคะ ไวรัส ไวรัสช่วงนี้ที่ระบาดอยู่ก็เป็นไวรัสโคโรนา โควิด-19 มองไม่เห็นตัวแต่อันตรายมากนะคะ เด็กๆก็ต้องรักษาสุขภาพกันด้วย มีไวรัสแล้วเราต้องมีอะไรคะเด็กๆขา มีอะไรคะ เด็กๆตอบได้หรือยัง มีวัคซีนนั่นเองค่ะ ของเด็กๆก็จะได้เริ่มฉีดกันแล้วนะคะ ของไฟเซอร์เลย ต่อไปคำนี้ค่ะ อะไรเอ่ย มีสอเสือไม้หันอากาศมาให้นะคะ เติมอะไรดีคะ ครูเติมมาให้แล้วนะคะ สามอะไรคะ สัมพันธ์ค่ะ แล้วก็คำสุดท้ายค่ะ ผลิต ผลิตอะไรคะ ผลิตภัณฑ์นะคะ นี่นะคะ เติมลงไปเนาะให้เรียบร้อยนะคะ โอเค วันนี้ทำถึงหน้าที่ 91 พอนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปเจอกันใหม่นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ โอเค งั้นก็ทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายภาพส่งในอัลบั้มชื่อตนเองด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ